สวัสดีจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บบักเดื่อนะคะ หรือว่าลูกฟิก พันธุ์อิรักกี้นะคะ สดๆ จากต้นเลยเนาะ มื้อนี้สุกสองหน่วย เอาถุงมาครอบไว้เพราะว่าเดี๋ยวบ่ทันนกเนาะค่ะ เนี่ย เห็นไหม โอ้ย น้ำบ่ได้หด 3 มื้อ ตะลิโตน ตะลิโตน นี่เห็นบ่คะ เวลาเขาสุกเขาจะเป็นหน่วยดำๆ แบบนี้ อ่ะ เด็ดเลย นี่ อันนี้ถ้าเป็นกิ่งตอนนะคะ ถ้าเลี้ยงดีๆ 2 เดือนนะคะ ออกหน่วย นี่จะออกแบบนี้เลยนี่ เนี่ยแบบเนี้ย อันนี้เพาะไว้นี่นะคะ บ่ได้เอาไปไส บัดทีนี้เพิ่นก็เลยใหญ่คานี่เลยเนาะ อันนี้จะเป็นหน่วยสุกเนาะ มาเดี๋ยวสิบีให้เบิ่ง ชุ่มฉ่ำขนาดไหน อันนี้แบบสุกแฮงเลยนะคะ สุกแฮงหวานฉ่ำนี่นี่ เนี่ยเห็นบ่คะ ข้างในก็จะมีเม็ดกรุบๆ นะคะ พันธุ์นี้ หวานฉ่ำนะคะ หวานแฮงค่ะพี่น้อง หวานสุดๆ ไปเลย เดี๋ยวนะคะ อีกประมาณ 2-3 เดือนมีกิ่งพันธุ์เนาะค่ะ ขาย กิ่งตอนนะคะ เดี๋ยวสิมาลงให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง พันธุ์นี้ปลูกง่าย ทนแล้ง ทนฝน ปลูกง่าย อร่อยด้วยนะคะ ดกพร้อม เนี่ย เห็นบ่ จ้า